ที่อยู่ใน นิวยอร์กที่เคารพทุกท่านหลายท่านก็เคยเจอมาครั้งแล้วสองครั้งบ้างนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ได้รับเกียรติ และเป็นการทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป นะ หลายหลายคนถามผมว่าเอ๊ะออกมาแล้วจะสู้ยังไงอะไรไงเนี่ยผมก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนว่า แนวคิดของผมเนี่ย มันมาสืบทอดจากคุณพ่อผม ซึ่งท่านจารุบุตรเรืองสุวรรณเนี่ยท่านเป็นสสอยู่ 5-6 สมัย แล้วก็เป็นการเมืองนักการเมืองที่คลีนสะอาดนะแล้วไม่เคยอยู่พรรครัฐบาลเลย จนกระทั่ง หมดอายุขัยแต่ท่านได้เป็น ประธานวุฒิสภา แล้วก็เป็นประธานรัฐสภาด้วยในปี 2526-27 เนี่ยท่านก็เสียชีวิตไป แล้วก็ท่านก็ถ่ายทอดความคิดในเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยไว้กับผม แม้ว่าผมจะรับราชการ 36 ปี สุดท้ายเนี่ยผมเป็นปลัดกระทรวง 2 กระทรวง เป็นรัฐมนตรี 2 กระทรวง เป็นอธิบดี 2 กระทรวงนะครับ แล้วก็อยู่มา 7 กระทรวงแล้ว แต่ว่าเมื่อจบจาก ระบบราชการประจำเนี่ยผมก็จะไม่เหมือนข้าราชการประจำทั่วไป เพราะว่าผมมีแนวคิดจากพ่อผมที่สืบทอดเลือดของการเป็นนักการเมือง ผมก็ได้ถ่ายทอดเรื่องของจิตใจที่เป็นนักการเมืองกับลูกผม แล้วก็ถึงหลานผมคือเจ้าเต้เมื่อกี้เนี่ยนะฮะจะเห็นได้ชัดว่าเราฝึกเขาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ เพื่อให้เขาถ่ายทอดต่อ เพราะว่าการต่อสู้ของเราคราวนี้มันไม่ได้จบสมัยผม มันอาจจะไม่ได้จบสมัยลูก และมันก็อาจจะต่อไปถึงรุ่นหลาน ถามว่าหลายๆคนเจอผมถามว่าชนะเมื่อไหร่ผมบอกไม่รู้ชนะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่าถามว่าสู้ไหมสู้ สู้จนกว่าจะชนะ ถ้าผมตายไปแล้วก็ลูกสู้ต่อ ถ้าลูกสู้ไม่ได้ก็หลานก็สู้ต่ออยู่แล้ว เพราะเราถ่ายทอดมา นี่ถามกันก่อนว่าทำไมต้องต่อสู้ เริ่มตั้งแต่บ้านเมืองเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยศรีอยุธยาจนถึงกรุงเทพเนี่ยมันเป็นการปกครองระบอบราชาธิปไตย นะฮะจนกระทั่งถึงปี 2475 ก็มีคณะราษฎรเนี่ยขึ้นมาขออำนาจจากกษัตริย์ เพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองไปสู่ระบอบประชาธิปไตยความจริงแล้ว กบฏหมอเหลงเนี่ยปีรศ130ทำมาแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 แต่ไม่สำเร็จ ก็มาสำเร็จเอาช่วงยุคนี้นะฮะเมื่อยุค 75 เนี่ยสำเร็จแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแท้ๆจริงๆ คือคุณปรีดีผู้ร่างเนี่ยคือฉบับวันที่ 27 มิถุนายน 2575 แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางกษัตริย์เนี่ยเขาเกี่ยงว่าเขาจะเซ็นให้ก็ต่อเมื่อมีรัฐธรรมนูญที่ฉบับนี้ต้องเรียกว่าชั่วคราวแล้วจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ รัฐธรรมนูญใหม่ก็เกิดวันที่ 10 ธันวาคม ซึ่งก็ตรงกับวันที่ 10 ที่เรายืนพูดกันอยู่วันนี้นะฮะ ก็ถือเป็นวันรัฐธรรมนูญแต่จริงๆแล้วณวันที่ 10 เนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ย ได้แก้ไขไปเรียบร้อยแล้วบ้านเมืองไม่ได้เป็นประชาธิปไตยหรอกครับณวันที่ 10 มิถุนายนปี 75 แล้วนะเพราะอะไรเพราะบอกว่า